สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์สำหรับเทปนี้เราจะพาไปชมยอดมวยไทยแห่งสยามประเทศ แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม ที่วันนี้มีฝรั่งยักษ์จากบราซิลมาขอลองอยากวัดด้วย มาติดตามรับชมกันครับ ทั้งน้ำหนักและส่วนสูง แสนชัยเป็นรองชนิดบานเต แต่ยอดมวยสักอย่างครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคู่มวยสนุกๆอีกเยอะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึก MTW in Phuket นะครับ จัดขึ้นวันที่ 17 มกราคมปี 2014 นะครับ ตรงกับปีพ.ศ. 2557 ครับ ที่จังหวัดภูเก็ตประเทศไทยนะครับ แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ โคตรมวยสารคามครับ วันนี้จะเจอกับอเดตันเฟตัสนะครับ นักชกชาวบราซิลนะครับ กติกามวยไทยเต็มรูปแบบพิกัด 66 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกนะครับ ก็ต้องบอกกันครับว่านะครับทีมงานกำลังจะถอดมงคลให้กับแสนชัย แสนชัยในไฟนี้ครับ เจ้าตัวอายุ 34 ปีแล้วนะครับ สูง 163 เซนติเมตรครับ ปกตินี่แสนชัยชกในพิกัดที่ชกนะฮะ ในช่วงระยะเวลานั้นครับ ก็ราวๆ 133 134 ปอนด์ แต่ไฟนี้ครับแบกน้ำหนักครับปีนน้ำหนักครับขึ้นมาชกในพิกัด 146 ปอนด์ครับ เท่ากับว่าแบกน้ำหนักมาราวๆ 13 ปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ก็หลายโลนะฮะ เฟตัสนี่ 24 ปีครับ อ่อนกว่าแสนชัย 10 ปีนะครับ แล้วก็ส่วนสูง 179 เซนติเมตรครับส่วนสูงนี่ได้เปรียบทางด้านของแสนชัย 16 เซนติเมตรครับนะดูแล้วนี่ต้องบอกเลยว่าทุกมิติครับ แสนชัยเล็กกว่าทางด้านของเฟตัสทุกมิติทุกรูปแบบครับพยายามจะเกี่ยวให้ล้มไม่ล้มครับแกตัวใหญ่ครับเฟตัส โดนคืนบ้างก็มีแหมมีเซเหมือนกันครับ แสนชัยโดนเขี่ยขาคืน เล็กแต่เดินเข้าหานะครับแสนชัยนี่ไม่กลัวความใหญ่นะครับจ้วงลำตัวไปหนึ่งทีครับ หวดขวาคืนทางด้านเฟตัส ยังเดินเข้าหาครับแสนชัย เล็กแต่ใจใหญ่นะครับ ยังหาจังหวะหาช่องทำอยู่ เฟตัสนี่สกัดด้วยแข้งขวาตลอดนะครับ จับในครับพอจะจับในนี่แสนชัยแกรวบรัดไถ่ปีกครับรวบล่างเลยนะฮะ กรรมการก็แยกครับ ขยับเข้าหาแสนชัย นี่ครับจังหวะนี้แม่จะทำไม่ทำครับฉีกออกไปอีกทางครับ เดินเข้าหาครับแสนชัยครับโอ้ยโดนขวาโอ้ยนี่ครับแม่ งัดออกมาใช้แล้วครับท่านี้ครับม้าดีกระโดกครับ ท่าไม้ตายท่าเรียกว่าท่าโชว์แกเลยครับ เฟตัสนี่แกเตะขวามาแกกระโดดใช้ท่าม้าดีกระโหลกเลยนะฮะ เริ่มเดินเข้าหาครับเฟตัส นี่ครับเกี่ยวล้มครับโอ้ดอกนี้ตัวใหญ่ล้มดังนะครับ ทักษะมวยไทยกันนี่ดีมากครับ ดอกขวานี่กระถีบครับ นี่ครับกระโดดถีบหน้า โอ้ลื่นล้มเลยครับ เฟตัสจะออกขวานี่แสนชัยแกรู้ทันครับแกถีบสกัดแข้งขวาไว้เลยครับ แล้วก็กระโดด ถีบหน้าซ้ำดาบสองครับ เฟตัสเริ่มเดินครับแหมกดขวาดอกนี้นี่แสนชัยแกดึงหลบครับ เริ่มเป็นฝ่ายเดินแล้วครับเฟตัส ต้องอาศัยความใหญ่ไล่บทแล้วครับแหม ขืนมายืนคุยนี่แสนชัยแกนี่หลอกเตะหลอก ต่อยสบายนะครับ การแยกครับ นี่ครับเตะขวาแกก็ดึงหลบได้ครับแสนชัย พยายามจะเดินเบียดครับ โยกออกพยายามหนีครับพยายามไม่เข้าใกล้นะครับแสนชัยพอเข้าใกล้ปุ๊บนี่แกรวบล่างเลยครับรวบรัดใต้ปีกนะครับ ยกที่2ต่อครับอเดตันเฟตัสเดินแล้วครับอันนี้ต้องเดินเต็มสูบแล้วครับมายืนคุยนี่ น่าจะเสร็จทางแสนชัยครับ เริ่มเดินเข้าหาครับอเดตันเฟตัส ใส่ความเร็วครับ เกี่ยวให้ล้มไม่ล้มครับ นี่ครับขโมยต่อยหมัดซ้าย จังหวะเข้าทำอยู่ครับเฟตัส พอจะเข้าทำโดนถีบหน้าครับแต่ไม่โดนครับนี่ครับ ต่อยซ้ายอีกดอกครับ นี่ครับซ้ายโอ้ซ้ายแกแม่นยิงครับแสนชัย ต่อยแล้วก็ฉีกออกมาครับ เฟตัสนี่แกแรงปะทะกันได้เปรียบเลยครับแหมตั้ง146 ปอนด์นะครับแรงปะทะยังไงก็ได้เปรียบไปแล้วจับในครับ ไม่จะตีนี่ตีลำบากครับแสนชัยแกโหนเลยครับ เริ่มเดินบ้างครับแสนชัย หาจังหวะทำครับว้าวคืนด้วยหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายนี่ต่อยเข้าเป้าตลอดแทบจะตลอดเลยครับ เดินจี้เข้าหาครับแสนชัย เฟตัสนี่ ตั้งรับมั่งแล้วฮะ โยกครับ เกมในไฟนี้ก็เป็นเกมการชิงจังหวะอยู่นะครับเพราะเฟตัสเองก็ไม่ได้ใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์มากนักนะครับ จับในครับจับในเองก็ตีได้ไม่ถนัดถนีครับ อาจจะไม่ใช่ทรงมวยเข่าโดยเฉพาะนะครับสำหรับเฟตัสครับแสนชัยก็เลยป้องกันตัวได้ค่อนข้างที่จะสบายหน่อย เฟตัสขยับเข้าหาครับ นี่ครับคืนด้วยหมัดซ้าย เตะขวาเฟตัสคืนเตะขวามา นี่ครับพอเตะปุ๊บแล้วก็จับรวบแล้วครับแสนชัยนี่ครับลูกนี้ทุ่มนะครับแม่ทุ่มลักษณะเหมือนยูโดครับ ทุ่มด้วยหัวไหล่นะครับ อาจจะผิดกติกาไปหน่อยครับเพราะว่าทุ่มด้วยลักษณะใช้จุดศูนย์ถ่วงก็คือหัวไหล่ก็ผิดกติกานะครับเป็นยูโดไป อยากเข้าหาครับแสนชัย ชิงเดินบ้างชิงถอยบ้างแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่รูปทรงครับแล้วแต่รูปเกมการชก พยายามจะรวบครับ แต่รวบไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าทางเฟตัสนี่แกใหญ่ครับแกก็โก่งตัวครับทำให้รัดใต้ปีกได้ไม่ถนัดนะครับ ยังหาจังหวะทำครับแสนชัยต่อยซ้ายครับเตะซ้าย ซ้ายลำตัวซ้ายบนจ้วงแบบที่เรียกว่าเลือกเป้าเลยนะครับสำหรับแสนชัย แกไม่ใช่มวยเข่าโดยเฉพาะนะฮะสำหรับเฟตัสนะครับก็เลยแม่ตีไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ แม้ว่าจะใหญ่ก็จริงครับแต่ก็แสนชัยก็ยังพอจะมีเหลี่ยมมุม ที่ได้เปรียบครับ เพราะทางเฟตัสนี่ใหญ่ก็จริงครับแต่อาศัยความใหญ่ได้ไม่เกิดประโยชน์มากนักครับ เดินเข้าหาครับเฟตัสครับพี่เลี้ยงหรือทีมงานก็คงจะบอกให้บทนะครับลูกนี้นี่แสนชัยแกโหนครับโหนแล้วก็จามศอกเลยครับ กรรมการแยกครับ ปั๊มแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็แยกครับ ตัดเดินเข้าหาครับ นี่ครับเตะขวาเตะขวานี่มันหลุดไปครับ โดนถีบคืน นี่ครับเตะขวาโอ้ยจังหวะนี้ครับโอ้โหต่อยหมัดซ้ายครับเต็มเต็มครับ โอ้โหเป็นจังหวะที่ทางเฟตัสนี่แกเตะขวามาครับแล้วแสนชัยกระโดดโอ้กระโดดถีบเอาไว้ต่อครับแสนชัยมา นาทีทองนี่แกใช้ได้ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะฮะ ทิ่มซ้ายครับทิ่มซ้ายทิ่มซ้ายครับสามหมัดโอ้ยเตะติดเชือกครับ สาวเป็นชุดครับมีแข้งด้วยครับ เน้นหมัดเป็นหลักเลยครับ โอ้แกนาทีทองแกดีมากเลยครับโยกครับไม่ผีผามเลยนะครับ จ้วงลำตัว ตบขวาบนโอ้นี่ครับสาวเป็นชุดสาวเป็นชุดแล้วครับเอาทิ้งตัวดีกว่าครับโอ้โห ไม่ทราบว่าจะไหวไหมครับแม่เจอพายุหมัดชุดนี้ครับโอ้เฟตัสนี่โอ้โหเดินเข้ามุมเลยครับกรรมการยุติการชกครับ จิ้มลำตัวครับนี่ครับซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนครับ3หมัด4หมัดครับโอ้ต้องสุดตวงไปเลยฮะ เน้นทุกหมัดครับ อย่างที่บอกครับมวยอย่างแสนชัยนี่ นาทีทองนี่ใช้ไม่เปลืองนะครับพอมีจังหวะมีโอกาสนี่แกฉายเป็นชุดจริงๆนะครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ